สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้ ใบงานของวันที่ 20 นะคะครูจะมาสาธิตตัวอย่างคำสั่งในใบงานให้นักเรียนดูนะคำสั่งที่ใช้เนี่ยมีอยู่นะคะ มีอยู่ 5 คำสั่งคำสั่งแรกก็คือ when click นะคะ when click ก็เหมือนเดิมเมื่อคลิกธงเขียว ให้แสดงผลลัพธ์นะคะ อันนี้สีฟ้าอันที่2 ask นะคะ and wait ตรงนี้นะคะ สั่งให้ตัว sprite เนี่ยนะคะ โชว์ คำถามก็คือครูก็ใส่คำถามเข้าไปตรงนี้ว่าชื่ออะไรนะคะ หลังจากนั้นก็รอ <coughs> ต่อมานะคะคำสั่งให้ตัว sprite say นะคะ say อะไรก็คือในที่นี้จะมีคำสั่ง นะคะ join join ก็คือจะนำคำสั่งของ คำตอบของเรานะคะ มารวมกับคำว่าสวัสดีนะคะ ตรงนี้นะคะ สมมตินักเรียนเขาถามsprite ถามว่าชื่ออะไรนะคะ จะมีช่อง ให้เราพิมพ์
ฮัลโหลเล็กว่า
คำตอบลงไปก็คือชื่อของเรา นะคะเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีแล้วก็คำตอบมาดูผลลัพธ์นะคะ
อ่าส่งมา
ครูก็จะโชว์ครูกด
พอไอ้นั่นไอ้วายุมันมา ใบงานมีอะไรให้มันลอกไหม
แป๊บนึงพี่อ๋องเดี๋ยวหนูอัดคลิป
อ๋อ
เดี๋ยว
เออ
นักเรียนก็ตอบลงไปนะคะตอบลงไปตอบชื่อลงไปครูก็พิมพ์ชื่อของตนเองนะคะแดง
ดีค่ะ ของไอ้ปอย
ซึบ
มันมา
หลังจากนั้นนะคะ ตัวสไปก็พูดคำว่าสวัสดี แดงเห็นไหม โอเคให้นักเรียนไปนะคะ เขียนผลลัพธ์ลงไปลงใน คำตอบนะคะโอเค เขียนผลลัพธ์ลงไปใบงานนะคะโอเคนักเรียนสวัสดีค่ะ